สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 นะฮะ วันนี้ก็ได้เวลาออกหาวิ่งงานแล้วนะฮะ ก็รถของช่างวิทย์นะฮะ ใครรู้บ้างครับ น่าจะบางคนเขาก็รู้นะฮะว่าใครคือช่างวิทย์ <laughs> นะฮะ มีแต่แกแหละครับ ที่หางานให้นะฮะ ก็อยากวิ่งงานอยู่แถวๆ สุรินทร์ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง จะดีไหม มีงานก็วิ่ง ไม่มีงานก็จอดนะครับ แกก็จะหางานให้ทำเรื่อยๆ เราก็ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะรถมันก็เก่า เราไปเหยียบปูดปาดปูดปาดเหมือนรถใหม่นี่ไม่ได้นะฮะ เหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวกินน้ำมันครับ กินน้ำมันเกิน เพราะต้องเซฟน้ำมันให้เขาด้วยนะ เราไม่มีการลักขโมย อันนี้ก็ไปเอาไม้อยู่ที่หนองจงลง มาที่ดับเบิลเอ ดับเบิลเอก็นี่แหละ อยู่สังขะนี่แหละนะครับ ระยะทางก็ไม่รู้กี่กิโลอะ บอกไม่ถูก น่าจะ 30 40 โลนี่แหละ นะ เติม ว่าจะไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่ง มันได้ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราต้องเติม ปตท. นี่แหละ อาจจะได้ขับตลอดนะครับ รถคันนี้นะ ผมน่าจะได้ขับตลอดแหละ เพราะได้วิ่งแถวบ้านนะ ถ้าได้นอนรอคิวก็นอนฮะ ไม่ได้ว่าเราจะกลับบ้านนะ โอ้ อย่างนี้ต้องติดธงเหมือนเขาแล้วเนี่ย <laughs> เติม ปตท. นี่แหละ เรามาถึงแล้วนะฮะ มาเอาไม้ยูคานะครับ ชั่งรถเบาก่อน แล้วก็เข้าไปเอา น่าจะได้สองเที่ยวมั้ง อ่ะ มาดูครับ เขาคีบไม้นะฮะ นี่คีบไม้ยูคา <laughs> นี่ เอ๊ะ ก็ดูทรงก็ว่ายังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คล่องนะ นี่ ฮึบ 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 แบบไหน ฮึบ หมุน ชึบ ยังไงบ่ ต้องดันเข้าไปอีกหรือเปล่าเนี่ย